สวัสดีค่ะหมอป๋อม Belix dental นะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าลูกน้อยของเราอ่ะควรจะใช้ฟลูออไรด์ไหมใช้ฟลูออไรด์ปริมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้หมอมีคำตอบให้นะคะ ฟลูออไรด์เป็นแร่ธาตุอย่างหนึ่งค่ะ มีหน้าที่ช่วยเสริมสร้างและดูแลผิวเคลือบฟันของเราให้แข็งแรง โดยเฉพาะในเด็กนะคะที่ยังแปรงฟันได้ไม่สะอาด เพราะว่าเขาแปรงฟันด้วยตัวเองไม่ได้ ยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดฟันผุสูง โดยเฉพาะเป็นฟันน้ำนมที่ถ้าผุแล้วอ่ะจะยิ่งลุกลามเร็ว ในเด็กเล็กที่ได้รับฟลูออไรด์อย่างสม่ำเสมอและถูกต้องจะมีโอกาสฟันผุน้อยลงถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัย ช่วงอายุ ศูนย์ถึงสอง ปี ให้ใช้ยาสีฟันสำหรับเด็กน้อยนะคะ โดยที่บีบในปริมาณเท่ากับเมล็ดข้าวสารเมล็ดเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ อายุ สามถึงหก ปี บีบยาสีฟันเพิ่มขึ้นมานิดนึงในปริมาณเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวค่ะ อายุประมาณ หก ปีขึ้นไป บีบยาสีฟันในปริมาณที่พอๆกับที่คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้เลยค่ะ ลูกน้อยของเราถ้าเกิดว่ายังเรายังไม่แน่ใจว่าเขาอะคุมการกลืนยาสีฟันได้หรือเปล่า ไม่จำเป็นอย่าให้ใช้ยาสีฟันผู้ใหญ่นะคะฟลูออไรด์เป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องใช้ให้ถูกรูปแบบค่ะฟลูออไรด์จะใช้ได้อย่างดีและปลอดภัยเมื่อใช้ในรูปแบบการเคลือบอย่างเช่นการเคลือบฟลูออไรด์ที่คลินิกหรือการใช้ยาสีฟันในปริมาณที่เหมาะสมตามยาสีฟันของแต่ละช่วงวัยค่ะ เพราะยาทุกอย่างมีโดสของมัน ถ้าเรากลืนยาสีฟันโดยที่ไม่ได้ควบคุมเราอาจจะได้รับยาตัวนั้นมากเกินไปจนส่งผลเสียได้ค่ะ ที่ควรทำในเด็กนะคะ คือควรให้เด็กแปรงฟันแบบบ้วนน้ำเพื่อที่จะบ้วนฟลูออไรด์ออกค่ะ จะได้ไม่มีการกลืนฟลูออไรด์ที่มากเกินไป ถ้าใช้ฟลูออไรด์ได้ถูกวิธีฟลูออไรด์จะช่วยให้ฟันแข็งแรง ลดโอกาสเกิดฟันผุที่จะเป็นปัญหาและภาระไปตลอดชีวิตค่ะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพฟันเด็ก โทรมาปรึกษาหรือคอมเมนต์มาปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ป๋อมและทีมงาน Belix พร้อมที่จะให้คำปรึกษาและคำแนะนำโทรมาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ